ไม่มีเวลามาดูฉันเนี่ย
นะโอเคนะ
โอเค ส่งมาเลย
ตัดหน้าใครบางคน
<laughs> ไม่อยากให้เธอ
ขอเซ็กซี่นะ
เอาเซ็กซี่โอเคไม่ก็จะจะใส่ไปธรรมดานี่แหละก็ไปเปลี่ยนเอา
โอเค ไปเปลี่ยนที่ห้องแม่แม่จองห้องไว้แล้ว
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหนอยู่ดอนหัวล่อจ้าอมตะนคร
มาโลด
มาโลดวาสันมาโลด
เออ
มาโลด <laughs> มาโลด <coughs> ลาออกระบ่สิเวลาออกจังได๋
<laughs>
แล้วออกเสียเงินใส่มาซื้อเบียร์มันมีเบียร์มันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนะ หนูจะลาออกวันนี้เลยแหละพรุ่งนี้เลย
โอ้ยเนี่ยที่โทรหา
พรุ่งนี้ไม่ทำงานเหรอทำจ้าทำหกโมงครึ่ง
เออมี พูดถึงวันลาก่อน มีเวลาไหมวันที่ยี่สิบเจ็ด
มันตรงกับวันที่มันตรงกับวันอะไร
อังคาร
ต้องต้องถามว่าสำคัญไหมถึงจะลาได้อะ
วันเกิดหลาน
อ๋อ
จะเอาไปด้วย
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้
ใช่
วันอังคาร ก็ต้องไม่แต่แต่ไม่
แต่งานอะ แต่งานงานที่ให้เซ็กซี่อะพรุ่งนี้
ไม่เขาถ้าจากกลางคืนว่าเพิ่นเลิกงานบ่ายสองมันก็ไปได้ไง
บ่ายสอง
ใช่ก็ไม่ต้องลาไงเพราะว่ากินวันเกิดก็ต้องกลางคืนอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่เข้าใจแล้วเช้าอ่ะ
เอาเช้าก็ทำงาน
กี่โมง
หกโมงครึ่ง
โอ้ไม่ได้
ทำไม
เพราะเรา
โอ้ยเพิ่นสายกินเพิ่นสายเพิ่นสายกินอยู่แล้วเพิ่นก็ทำงานได้อยู่แล้ว มีแรงทำงานไหม อะไร
ไม่แต่งานพรุ่งนี้
จักแล้วเห็นกินแต่เบียร์บ่จักทำเอา
งานพรุ่งนี้งานพรุ่งนี้ เบิร์งานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไงเขาเพิ่งก็เลิกบ่ายสอง
เออ เซ็กซี่ไง
โอเคจ้ะ
โอเค โทรหาพี่เดี๋ยวพี่มารับ
แล้วอ่าจักแล้วเห็นกินแต่เบียร์บ่จักทำงานเอาฉันทำงานตอนเช้าจะไม่ได้ทำงานกลางคืนกลางคืนฉันออกล่าเหมือนค้างคาวนี่แหละ
ใช่ yes
มีแรงทำงานไหม
ม
แรงทำงานกับแรงอย่างอื่นยังยังมียังทำได้เลยเอาไหมล่ะ
ีค่ะ อันแน่
เอาอีกูไปกดใครวะเนี่ย
ผู้ใดอ่ะ
ไม่รู้มือไปโดนมือไปโดนใครวะเนี่ย แบบว่าเชิญไปเชิญเขาเฉยเลย
ไปเชิญก็ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามือไปโดน แค่งานทำไม่ได้ก็ลา เดี๋ยวเขาเขาจ้าเขาบอกว่าถ้า
ไม่งานพี่พรุ่งนี้นะ
ทำงานไม่ได้ก็ลาถ้ามาแล้วทำงานไม่ได้ก็ลาไปเลยเดี๋ยวพี่อนุมัติให้ ระดับลูกรักหัวหน้าเนาะ เนี่ยมันสิลาบ่ได้ ลาสี่วันก็ลามาแล้ว ปีนี้ลาสี่วันแล้ว สองสามสองสามห้าหก <laughs> ลายาวเลยตั้งแต่ปีใหม่
มีเซอร์ไพรส์อ่ะพรุ่งนี้ไม่มีใครไม่มีใครคิดไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าเนี่ยตั้งใจจะไปเจอเฟิร์นวันนี้ก็คือจะมาขอ เรื่องงานพรุ่งนี้ จะเป็นเซอร์ไพรส์งานพรุ่งนี้มาก
เดี๋ยวต้องไปทำผมก่อนไปดัดลอน
ไม่ต้องอ่ะ <laughs> มึงสวยมากอยู่แล้ว
ไม่ ดัดลอนเอาดัดลอนจะน่ารักไง
<laughs>
ยีกี่คู่ขี่คู่ขี่มูมี่มูมี่ ที่แรกว่าจะไปตัดผมเนี่ย มันไม่มีเวลาไปตัดเลย มีแต่เมา
เมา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 แล้วก็เมา
เมาแล้วก็เมาไม่มีโอกาสได้สั่งเลย
คนว่ารักคงยังไม่พอ
ยังไม่พอ แล้วก็อ้วนด้วยนะ
คนคนที่รักเรา รักคงยังไม่พอ
รักคงยัง
แค่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจให้รู้ยังไงยังรักเธออยู่
เขา
เดินทุก
เขาบอกว่า ไปสักมางดเหล้างดเบียร์นะคนคนใส่ตั้งแต่ตอนยังไม่ลงเข็ม <laughs>
คนลบหลู่
เออแต่บรรยากาศมันดีนะ ไม่ชอบมันโล่งดี
ก็จากที่เสียดีกว่าแสดงเป็นคนไร้ค่า คำว่ารักคงยังไม่พอ คงทำให้รักคง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ให้เขาได้พูดให้เธอเข้าใจให้รู้ยังไงยังรักเธออยู่จะกลัวจะจำ
ให้ ทุกคนช่วยด้วยแม่ฉันเมา
เอา
ทุกคน เสื้อตัวเล็กไปโอ้ยเสื้อไม่ตัวเล็กหรอกหนูอ้วนขึ้นนะ
นมมันเล็กบอกก็ได้ น้องห้องน้ำอยู่ไหนลูก
ไม่เสื้อมันไม่ได้ตัวเล็กหรอกหนูอ้วนหนูกินเบียร์เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้หนูตัวเล็กอยู่ หนูกินเบียร์ไปยังไม่ได้ฉี่ออกเลยมันเลยอ้วน
ใจเป็นฟางเธอก็ที่ทาง
เอาได้ชั่วหมดแล้ว
แบกความรักต้องเกิน ที่ตามไปก็ไม่
ไม่ให้เอาของโต๊ะอื่นก็ได้นะ <coughs> ไหนแม่ล่ะครับ เอาสวัสดีแม่ยาเออสวัสดีแม่เฒ่าเด้อเอา สวัสดีแม่เฒ่าเด้อ <laughs> เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เฒ่าไป อย่ากินเยอะเดี๋ยวเสื้อตัวเล็ก
โอ้ย
บอกได้ไหมเนี่ย <laughs> เออบอกแม่หนูขนาดแม่ยังปีออกแล้วหนุน <laughs> ได้แม่ได้แม่